สำหรับคลิปนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ ก็สิเป็นการติดตั้งน้ำพุ หรือว่าการทำออกซิเจนในบ่อ ให้มันเกิดอากาศที่ดี มีออกซิเจนที่หลาย แล้วก็แก้ปัญหาในเรื่องของน้ำเสีย ก็สิเป็นติดไว้เฉพาะบ่อกุ้งก้ามกรามกับบ่อกุ้งฝอย ส่วนบ่อปลานั่นบ่มีปัญหาครับผม นี่แหละครับ ก็เริ่มติดในเรื่องของอุปกรณ์รอบบ่อหลายๆ อย่าง แม่น มักคลิปก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อ เดี๋ยวเฮามาอัปเดตราคากุ้งฝอยกุ้งก้ามกรามอีกรอบหนึ่งในคลิปต่อๆ ไปพุ้นละ เดี๋ยวก็ทยอยจับกุ้งขึ้นมาขายแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมมีคลิปต่อๆ ไปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกแหน่เด้อ สวัสดีครับ